สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาให้ขนมหมาเลียนี่มันเป็นขนมของแมวนะคะนี่เราเลยเรียกขนมหมาเลีย นี่คือ หมาชอบมากให้ดู ก็จะเป็นซองแบบนี้ที่เราแกะ นี่จะให้หมานั่งนี่นี่นี่ดูหมา โบโบลงไปนั่งก่อนไปนั่งไม่ใช่กิน ดูสิไม่ได้ ต้องนั่งก่อนนั่ง นั่งลงโอเค มิวสิกกินไหม ให้กินพร้อมกันเลย บูบูนี่ก็หิวเนาะ เดี๋ยวแกะนี้ก่อนโอ้ยติดมือเลยโอ้ย เออติดเท้าด้วยกินกินกิน มันติดเท้า มิวสิกยังไม่นั่งเออเราไป ให้บูบูดีกว่ามิวสิกไม่นั่ง
นั่งแล้ว
กินพร้อมกัน บูบูมันมองกล้องนั้นเนี่ยคือแบบก็กินไปด้วยอ่ะ ทุเรศมากบูบูกิน โอ้โหติดจมูกทุเรศมากบูบูไม่กินเราอีกจมูกตัวเองอะ ต่อจ้าจ้าจ้ามาตรงนี้ ตรงนี้ มิวสิก อืมอยู่บนจมูกมิวสิกด้วย เดี๋ยวขอรูดก่อนอย่าเพิ่งนะ บูบูตาเหลือกอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอยู่เล่นมากเอาให้ดูสิ บูบู ว้ายอุ้ยเต็มเลยใครจะกิน อืมมือเป็นน้ำแล้วนะนะ ขอรูดก่อนนะต้องต้องใช้วิธีการรูดถึงจะรู้ เอไป กิน
จบยัง
จบแล้ว
อ่ะ
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะน่ารักไหมน่ารักไหม โอ้ย ตัวนี้ชื่อบูบูนะคะตัวนี้ชื่อมิวสิกน่ารักไหม โอ้ยคันเท้าไปก่อนนะออกจากกล้องออกกล้องก่อน